อายุเลขสี่อย่าชะล่าใจ ใช้ชีวิตเหมือนเดิม แต่ร่างกายไม่เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ใครบ้างที่กำลังใกล้เลขสี่หรืออายุเลขสี่แล้ว และสังเกตร่างกายของตัวเองว่ามีการเปลี่ยนแปลงไป ผิวพรรณแห้งกร้านมากขึ้น ริ้วรอยมามากขึ้น จากเมื่อก่อนไม่มีริ้วรอย ทุกวันนี้สังเกตเห็นริ้วรอยบนใบหน้า แล้วมีอาการปวดหลัง ปวดข้อปวดเข่า เริ่มได้ยินเสียงกระดูกกรอบแกรบ บางครั้งก็ตื่นนอนกลางดึก รู้สึกไม่สดชื่นและอ่อนเพลีย นั่นเพราะว่าร่างกายคุณกำลังฟ้องว่าขาดคอลลาเจนแล้วค่ะสำหรับใครที่วันนี้เข้าเลขสี่ต้องเติมคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกาย ไม่งั้นคุณจะมีปัญหาเหล่านี้อย่างแน่นอนครัวนี่แนะนำดาราเบิร์ดเนสคอลลาเจน คอลลาเจนจากรังนกสีทอง เพียวคอลลาเจนแท้ไม่ผสมแป้ง ไม่ผสมน้ำตาล ไม่ผสมนมผง ดูแลตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้า คงความอ่อนเยาว์ให้กับคุณจากภายในสู่ภายนอก ถ้าวันนี้คุณอายุเลขสี่ต้องเริ่มต้นดูแลตัวเองแล้วนะคะสำหรับใครที่เห็นคลิปวิดีโอนี้ราคาพิเศษจาก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท และแถมไปเลยวิตามินซีเข้มข้น หนึ่งพัน มิลลิกรัม หนึ่งกล่องมี สิบ ซอง ทานคู่กันช่วยในการดูดซึมคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกาย และเห็นผลดีขึ้นถึง สอง เท่าค่ะ วันนี้ใครสนใจ ซี เอฟ เก้าเก้าศูนย์ ส่งฟรีให้เลยทันทีค่ะ